สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม อ่า Mega Monster นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตส่งกิจกรรมกันนะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกัน แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ติดตามเกม Mega Monster นะครับสามารถรับชมคลิปอื่นที่ผ่านในส่วนของ playlist ได้เลยครับ ซึ่งนั้นก็จะมีคลิปวิดีโอต่างๆมากมายนะครับอ่ะนี่ครับโอ้โห Time Limit Skin ครับ Zamazenta นะฮะโอ้โหใหม่เอี่ยมนะครับ โอ้ มาแล้ว Bid War อ่ะ Bid War มาใหม่ครับ ผมเห็นแล้วแหละ ก็กาชานะครับไม่มีนะ ก็สัปดาห์นี้รอบนี้เป็น Bid War โอเค เรามาเริ่มกันที่ Bid War เลย นี่ครับ Bid War เป็น Zamazenta นะครับ S บวกนะครับ เข้ามาใหม่เลยนะ เข้ามาใหม่เลยก็คือใช้เพชรนะครับ จัดอันดับนะ ใช้เพชรจัดอันดับ ซึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดู reward ก่อน อันดับที่หนึ่งนะครับ อันดับที่หนึ่งเนี่ย ก็จะได้เอางี้ว่า อันดับที่หนึ่งเนี่ย เงื่อนไขคือต้องมี เจ็ดพัน คะแนนนะครับ ได้ Zamazenta หนึ่งตัวนะ แล้วก็เศษ Zamazenta อีก สองร้อยสี่สิบ เศษนะครับ อันดับสองนะฮะ ต้องการ ห้าพัน คะแนนครับ ได้ Zamazenta นะครับ ตัวหนึ่งแล้วก็เศษ หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะ อันดับสามนะครับ ต้องการ สี่พัน คะแนนนะครับ ได้ Zamazenta หนึ่งตัวแล้วก็เศษ แปดสิบ อันดับสี่นะครับถึงหกนะ ก็ต้องการคะแนน สามพันห้าร้อย นะครับ ก็เงื่อนไขคือตามนี้นะ ได้ Zamazenta หนึ่งตัวครับ เอาง่ายๆเลยอันดับหนึ่งถึงอันดับหกครับ จะได้ Zamazenta แต่ว่าอันดับเจ็ดนะครับถึงสิบเนี่ย ต้องการ สองพัน คะแนนจะได้เป็นมาชิบูนแทนนะครับ แล้วก็ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ หนึ่งพัน คะแนนนะครับ ได้มาชิบูนนะครับ เป็นเศษมาชิบูนนะ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ก็ได้เป็นเศษมาชิบูนนะครับ ก็ในการสุ่มเพชรแต่ละครั้งมันก็จะมีการสะสมคะแนนนะครับ ยิ่งเราใช้เพชรเยอะนะครับ เราก็จะได้คะแนนเยอะแล้วก็จะอันดับกันไปนั่นเองนะครับ ส่วนไอเทมอื่นๆที่เราจะได้รับตอนเราสุ่มก็จะเป็นพวกอุปกรณ์นะครับ ตรงนี้เนาะ อ่ะ ไปดูกันหน่อยสิ มันเป็นยังไง อือหือโอ้ยอย่างเท่อะ คือบอกว่าอย่างเท่อะ เซิร์ฟไทยเพิ่งจะเข้านะครับ ครั้งแรกเลย Bid War เนาะ ประเด็นคือแม่งมา Bid War ก่อนวงล้อด้วยนะ ปกติมันต้องโผล่ที่วงล้อเหมือน Origin Mew อะเนาะ อันนี้มันมาโผล่ตู้ Bid War เลยอะ หูย โคตรน่าจัดเลยแต่เพชรไม่มีครับอ่ะพลังนี่อยู่เป็นโปเกมอนท่าต่อสู้นะครับ พลังหกร้อยหกสิบนะ ถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะ อันนี้ซาเชียนนะครับ ซามาซันต้านะตรงนี้นะ อ่ะแจ่มเลยตัวนี้ อ่ะอย่าลืมมาเล่นกันนะครับ แล้วก็อ๋อลืมบอกไปทุกๆอ่ากล่องคะแนนนะครับ เราสามารถที่จะเปิดไอเทมได้อีกนะครับ ก็จะเป็นพวกเศษมาชิบูนต่างๆนะ ไล่ไป เนี่ย มีก็มีเศษมาชิบูนถึงกลางๆกันแหละนะครับ ส่วนแถวหลังนะครับก็จะเป็นพวกไอเทมอื่นๆเนาะ โอเค กิจกรรมแรกผ่านไปนะครับ Bid War นะครับซามาซันต้า ต่อมาก็จะเป็น Gym Pass นะครับ เป็นกิจกรรมคงค้างนะ ถ้าเกิดเราเล่น Gym Pass เราก็มารับไอเทมได้นะครับตรงนี้ แล้วก็ Community นะครับ ใครที่ไม่มี S บวกนะครับ ก็มารับได้เลย Office อ่า Official Community นะครับ เป็น p o w g a t บวกสี่ดาวฟรีนะครับ ตรงนี้ แล้วก็กิจกรรม Time Limit อ่า Time Limit ก็จะเป็นกิจเติมพวกแพ็กต่างๆ แล้วก็มีกิจแจกเพชรนะครับ ก็เริ่มกันที่ Mid Autumn นะครับ รับไอเทมไปก่อน Mid Autumn เนี่ยจะเป็นการสะสม login นะครับ ก็ถึง เจ็ด วันนะ ก็ได้เพชรเนี่ย อ่า นัวๆเลยนะครับ เจ็ด วันนี่ก็เท่าไหร่ เจ็ด สอง สิบสี่ สาม ยี่สิบเอ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สี่ ห้า ยี่สิบหก เจ็ด แปด ยี่สิบเก้า โหประมาณเกือบสาม สามพันห้าได้นะ โคตรเยอะเลยนะครับ อ่ะ sale pack อีก ห้าร้อย เพชรนะครับ อ่า แล้วก็มี Super วี พี ครับ เป็น หนึ่งพัน เนาะ แพ็กนี้ผมไม่นับแล้วกันนะ เอาเป็นแพ็กที่เพิ่มมาใหม่ ดิตโต้อีก ห้าร้อย ครับ เป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ Origin Mew โอ้ ยังอยู่นะครับ หนึ่งพันหกร้อย Shiny Mega Bangilas นะครับ เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย Shiny Mega Cernite เอ้ย แกงก้าก่อนนะฮะ หนึ่งพันแปดร้อย นี่ ชาออสคิวบอลแพ็กนะครับ แจก ห้าร้อย เป็น สองพันสามร้อย อ่ะ เรามาดูกันนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ จะให้เอฟเฟกต์นะครับ เพิ่มพลังโจมตีเวท สิบห้าเปอร์เซ็นต์ speed อีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้ ดีมากตัวนี้ Rune Shaper Pack ห้าร้อย ครับ เป็น สองพันแปดร้อย Town Pack อีก หนึ่งร้อย เป็น สองพันเก้าร้อย นะฮะ อ่ะ เบ็ดเสร็จก็ตรงนี้ สองพันเก้าร้อย เลยนะ reward ตรงนี้นะครับ มี Resource Recovery นะครับ ผมแนะนำให้แลกไว้นะครับ อ่า ตรงทองเราจะเอาก็ได้หรือไม่เอาก็ได้ ผมเอาหมดอะ มันแค่ ห้าสิบ เพชร มันไม่ได้เปลืองมากนะครับ ผมบอกเลยว่า Bid War สามหมื่นเจ็ดพัน เอาไม่อยู่นะฮะ ต้องมีประมาณ ห้า หก เจ็ดหมื่นนะ ถึงจะติดอันดับนะ ผมรับพลังกายไปหน่อยนึง อ่า โอเค ต่อมานะครับ ก็กิจ Carnival นะฮะ อ่ะ Day ห้าแล้ว รับก่อนนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมสะสมนะครับ ใช้ทองนะ อันนี้ผมผมรีวิวไปแล้วนะครับ ว่ามันได้เพชรเป็นหมื่นอ่ะ ถ้าดูดีๆเนี่ย ผ่านดันจง dungeon ต่างๆนะครับ อ่ะก็มาลองเล่นดูนี่เป็นกิจคงค้างเนาะ อ่ะ Lucky Flip มาครับ Lucky Flip เป็นมานาฟี่นะครับผมอ่ามีลุ้นมานาฟี่กัน อ่ะก็เปิดฟรีก่อนสองครั้งนะครับ มันก็เป็นการเปิดแผ่นป้ายรับของรางวัลนะเนาะ อ่ะเงื่อนไขในการเล่นนะครับ ก็คือเราจะต้องทำภารกิจอย่างเงี้ยลง Fortune อย่างลง Fortune เข้าไปก่อน ลง Fortune ก็ได้สิทธิ์ในการเข้าเล่นครั้งหนึ่ง ลง dungeon ธรรมดา สามสิบ ครั้ง ก็มีสิทธิ์เข้าเล่นแผ่นป้ายครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ arena นะครับ ห้า ครั้ง ก็กวาดล้างไปเลยครับ arena ห้า ครั้ง ก็ได้สิทธิ์ในการเข้าเล่น หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็สุดท้ายซื้อ stamina สองครั้ง ก็จัดไปเลยครับ อ่ะ ผมผมได้เปิดทั้งหมดหกใบอ่ะเนี่ย จัดไปเลยครับ อืม โอเค สอง อืม สาม ถ้าเจอเพชร สองพันยี่สิบสี่ มันจะ flip ไปอีกหน้าหนึ่งนะ อ่า นี่ครับ flip ไปอีกหน้าแล้ว อุ้ย ได้เป็น totem totem นะครับ แบบสีทอง โอเค หมดย่างสิทธิ์ หมดแล้วนะครับ ก็รอครั้งถัดไปเนาะ อ่า ต่อมาก็เป็นกิจนะครับ blessing นะครับ ขอพร อ่ะ เราขอพรกันเถอะได้หกครั้งเลย กดไปนะฮะ เป็นกิจคงค้างจากรอบที่แล้ว เหมือนเปิด ซี เอ็ม ซี อ่ะ เออ อุ้ยได้ของดีครับ กดต่อเนื่องนะครับ แน่นอน ซามาเซนต้า <laughs> มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า อะไรประมาณนี้ อ่า อ่า หมดเกลี้ยงนะฮะ เกลี้ยงเกลี้ยง ก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกแพ็กเติมต่างๆนะไม่มีอะไร อ่ะ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนอื่นนะครับ ก็จะมีอันนี้จะเป็น Adventure Pass เนาะ นี่ผมจะกดรับไปก่อนแล้วกันนะ ได้ของลืมอ่ะ ผมบอกแค่นี้เลย อ่ะ ไป อ่ะ ต่อมาเป็นวงล้อนะครับ จะเป็นวงล้อเพชรนะ แล้วก็ Value Pack ครับ ต่อเลยนะครับ Value Pack ก็จะมีแพ็คแพนเค้กนะครับ เป็นแพ็คเติมเพชร แล้วก็ไอ้พวกชิ้นส่วนตรงเนี้ย มูนเค้กกับดอกกุหลาบเนี่ยนะครับ สามารถกดแลกเป็นไอเทมได้นะครับ อ่ะ แพ็คเรนซี่นะครับ แจกเพชรหนึ่งร้อยนะ แล้วก็แชร์มินอีกหนึ่งร้อยเป็นสองร้อยเนาะ แล้วก็วิตานี่หนึ่งร้อยเป็นสามร้อยนะครับ แล้วก็เรซิลัมหนึ่งร้อยนะครับ เป็นสี่ร้อยเซครอมนะครับหนึ่งร้อยเป็นห้าร้อย แล้วก็มีคิวเลมเป็นหกร้อยนะฮะ แล้วก็มีแพ็คพิเศษตรงนี้ อุ้ย เป็นเก้าร้อยเนาะ แล้วก็แพ็คกรอบรูปอีกห้าร้อยเป็นพันสี่นะ แล้วก็มี skin พันห้า พันหกนะครับผม แล้วก็ daily พันเจ็ด พันเจ็ด เมื่อกี้อีกสองพันเก้า พันเจ็ด สี่พันหกอ่ะโอ้เยอะมากนะครับ แล้วรวมแพ็คที่ล็อก login ก็ประมาณ ห้าพัน ได้นะครับ ตรงนี้ อ่าแพ็คต่างๆอีกลืมเลยนะฮะ เกือบ ห้าพันนะวันนี้แจกเพชรได้อย่างเยอะ แล้วก็มารับกับกิจกรรม อ่า festival อีกนะฮะ ก็ได้แบบรางวัลหลายต่ออะนะครับ สบายเลย ช่วงนี้ขยันทำกิจกรรมกันเลยนะครับ บอกแค่นี้กิจกรรมเข้าแบบรัวๆนะฮะ นี่อีกห้าเพชรเพชรอีกลืมเลยครับ สี่หมื่นสองอ่ะ คิดดูแล้วกัน แม่งไอ้โคตรอยากเล่น Bid War เลย <laughs> อ่ามีกิจคูณสองบวกหนึ่งไหมไม่มีบวกหนึ่งนะครับ อ่ะเบ็ดเสร็จนะฮะ คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมภารกิจในวันนี้นะครับ หลักๆเลยครับ ที่น่าสนใจก็คือนี่เลยครับ ซามาซันต้านะครับผมตรงนี้ แล้วก็แจกเพชรอยู่ราวๆ ห้าพัน นะครับ แล้วก็กิจอื่นๆอีกมากมายนะครับ โอเคนะครับ ก็ก่อนจะจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมกด Subscribe ที่ Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ ก่อนจะไปกดสักหน่อยนึงสำเร็จ quest จ้า อ่ะเรียบร้อยนะฮะ อย่าลืมนะครับ Bid War ซามาซันต้า ใครที่ลองเล่นแล้วนะครับ ก็คอมเมนต์นะครับ มาบอกกันได้ว่าเทพสนุกแค่ไหนสำหรับตัวนี้นะฮะ